หลวงปู่ศุข ปากคลองมะขามเฒ่า ประภามณฑลรัศมี เนื้อทองผสม พระนี้อายุกว่าร้อยปี ในสภาพที่อยู่ดั้งเดิม แต่นำมาใส่กรอบและห้อยไว้ ตอนนี้นำออกมาเพื่อถ่ายรูป ขยายดูให้อยู่ในสภาพ ด้วยการถ่ายรูปด้วยกล้องโทรศัพท์ธรรมดา นี่คือสภาพที่แท้จริงของเนื้อทองผสม เป็นพระหล่อโบราณ เนื้อพระ หรือพิมพ์ทรงต่างๆ เป็นไปตามกาลเวลาแห่งการสร้าง ด้วยการสร้างในยุคสมัยนั้น เรียกว่าไม่ค่อยที่จะสมบูรณ์ สภาพการด้านข้างจะได้เห็นที่แท้จริงของเนื้อโลหะ นี่คือลักษณะที่แท้จริงของยุคสมัยแห่งกาลเวลา ในสภาพที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ขอบทางด้านบน นี่คือสภาพที่แท้จริง สภาพของเนื้อโลหะที่ปรากฏ นี่คือด้านข้างอีกด้านหนึ่ง เนื้อโลหะในมุมมองของแสงและการถ่ายทอดที่เป็นไปตามธรรมชาติแห่งเหรียญ นี่คือด้านก้น เมื่อเหรียญนี้ นี่คือหลังยันนูน ผู้ที่สร้างคือหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า เนื้อโลหะหรือมุมมองที่ขยับให้เห็น การตรวจสอบเหรียญเหล่านี้ต้องอาศัยความรู้วิชาการอย่างแท้จริง ด้วยอายุการใช้งานและแหล่งที่มาของเหรียญนี้ จึงง่ายต่อการพิจารณา ในสมัยนี้แทบจะกล่าวด้วยว่า เมื่อท่านขยายเนื้อพระด้วยกล้องดิจิตอลพันเอ็ก จึงแทบจะกล่าวได้ว่า การหล่อโบราณของเนื้อโลหะที่ผ่านกาลเวลามา คราบ ตามดหรือลวดลายต่างๆที่ปรากฏทุกจุด เป็นสุดยอดของแผ่นดิน พระในสภาพนี้กล่าวได้ว่า แทบจะหาไม่ได้แล้ว เป็นกิจการหรือมุมมองที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะที่ถูกเก็บมาเป็นร้อยปี นี่คือเหรียญหลวงปู่ศุข ปากคลองมะขามเฒ่า ประภามณฑลรัศมี หล่อโบราณ ซึ่งสร้างก่อน เนื้อทองแดง ดังนั้นจึงเป็นที่หวงแหนของผู้คนทั้งแผ่นดิน อายุของเหรียญนี้กว่าร้อยปี ท่านต้องหาพิสูจน์ได้ อย่าลืมระบบการซื้อขายของประเทศไทยของสมาคมพระที่สร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นับว่ายังห่างไกลกับเนื้อพระที่สร้างตั้งแต่ที่แรก เมื่อร้อยกว่าปีมากนัก ความรู้ที่เขาคิดว่าเขารู้มาก ต้องเป็นแบบที่เขาเชื่อ จึงเป็นเรื่องตลก และคาดว่าบุคคลเหล่านั้นจะผูกทิศทางหรือล็อกสเปค แต่ล็อกความรู้ไปด้วย คนที่โดนไปจึงต้องซวยไป เพราะว่ามันล็อกความเก่าของพวกที่มันค้าขาย และกลุ่มคนต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ไม่มีความรู้ นั่นคือระบบการค้าขายในอดีต แต่ในสมัยนี้ อาศัยอย่างเดียว คือความแท้จริง ด้วยอุปกรณ์กล้องพันเอ็กซ์ การถ่ายรูปก็ไม่จำเป็นจะต้องไปง้อหนังสือ พระแท้ไม่ต้องรอการประกวด เพราะว่าไอ้ผู้ที่รับประกวด ความรู้ยังอ่อนด้อยจัง บุคคลโดยทั่วไป สามารถเช็คพุทธานุภาพของเหรียญได้ และเชื่อได้เลย ออกไปข้างนอกที่ไรโดนขอไป โดนไปหลายเหรียญแล้ว ที่แจกแจกเข้าไปน่ากลัวจะถึงหกหรือแปดเหรียญแล้ว ที่เหลือเก็บ พอแล้วเดี๋ยวหมด ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเรียนรู้